Innova ดีเซลเจ็ดที่นั่งนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะครอบครัวใหญ่เลยทีเดียวแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบมองดูไซส์ด้วยตาเปล่าเนี่ยครับเท่า Fortuner เลย นะครับไซส์นี้เท่า Fortuner เลยแต่ราคาต่างจาก Fortuner เยอะ Fortuner เนี่ยผ่อนเดือนละ หมื่นสาม หมื่นสี่ คันนี้ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย ผ่อนต่างกันอยู่ ห้าพัน เพราะฉะนั้นผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์และได้ปีใหม่ด้วยเป็นปี สิบเจ็ด นะครับเป็นปี สิบเจ็ด Toyota Innova สองจุดแปด G Diesel เจ็ดที่นั่งนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ห้าแสนเก้าพัน บาทไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรภาษีต่อมาแล้วให้แล้ว หกสิบเก้า นะผ่อนเดือนละ แปดพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาไม่ดาวไม่ค้ำรายได้เกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปสลิปคาร์บอนทักแชทมาสลิปอีเมลทักแชทมาผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมาภาระเยอะทักแชทมามีดาวทักแชทมาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ทักแชทมานะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ร้านพี่เสือทุกท่านฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับซ่อมให้ฟรีสองปีกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่สองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการทั่วประเทศไทยฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็มและไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครนะครับตัวนี้ไมล์แสนสองตะเข็บข้างเดิม นะครับรถสวยอยู่แล้ว นะครับเราคัดมาทุกคันอยู่แล้วครับพี่ รถทุกคันเราคัดมาหมดไม่สวยไม่ขายไม่ได้เสียชื่อ นี่ครับตะเข็บข้างเดิม ด้านหลังวางคาร์ซีทได้สองจุดนะครับแอร์สามตอนนะมีวางถาดวางเถิดอาหารให้เรียบร้อย นี่ครับน็อตท้ายหลังขวาเดิมซ้ายเดิมครับ นะเป็นตัวเจ็ดที่นั่งสภาพสวยนี่ครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเติมน้ำมันดีเซลประหยัดอยู่แล้วอย่าถามว่าประหยัดเท่าไหร่ใช้คำว่าดีเซล นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมด รถสวยบอกต่อ นี่จ้ะตะเข็บข้างเดิมนะครับมีมอกแท้จากโรงงานนะครับก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์เท่านั้นนะนี่ครับน็อตหน้าขวาเดิมซ้ายเดิม ห้าแสนเก้าพัน บาทมาเอาไป นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาไม่ดาวไม่ครับใครสนใจทักแชทข้อความมาได้นะครับ อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars ซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมไป test drive กันมา ไป let's go ร้านเรานะครับก็อยู่แถวแถว ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมทางออกสามนะ ข้างๆวัดศรีเอี่ยมเด้อ มาเดี๋ยวพาไปดู ข้างๆเรือโป๊ะโอ้โห ร้านอาหารซีฟู้ดที่อร่อยที่สุดในโซนบางนา ทั้งโซนบางนาไม่มีอร่อยอร่อยเท่าเรือโป๊ะแล้ว กายยืนยันได้เพื่อนบ้านผมเอง นี่เพื่อนบ้านที่น่ารัก อร่อยที่สุดในบางนา ไม่ได้เพราะอยู่ใกล้กันแล้วไปชมเขานะเขาอร่อยจริงๆ อร่อยถูกราคาไม่แพงที่สำคัญสะอาดมากร้านเขาทำสะอาดมาก ลองเทสให้เลย นะครับใครใครเคยขับผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ร้านผมอยู่แถวนี้แหละแวะเข้ามาดูได้นี่ครับ เนี่ย ร้านเรานี่ก็แถวนี้ก็ร้านอาหารเยอะนะครับก๋วยเตี๋ยวเต็มซอยอะนะครับ ร้านอาหารเยอะ ร้านดังๆถ้าเกิดร้านดังๆแถวนี้ก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งนะนี่อ่ะตากล้องขวาหน่อยเขาเรียกว่า ไก่ย่างเขาสวนกวาง นะครับไก่ย่างเขาสวนกวางแต่ก่อนนี่คือขายแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เออเล็กๆอ่ะโหเดี๋ยวนี้ใหญ่มากใหญ่โตมาก ขายดีด้วย เนี่ย โชว์ให้เห็นจะๆ โอ้โห คนแน่นเว้ย โอ้โห ขับสบายเลยจ้ะ ที่ดีเซลยิ่งประหยัดน้ำมันเข้าไปใหญ่ เป็นไงพี่ถนนใหญ่ทั้งนั้น อือหือ เยี่ยม ขับดีมาก เนี่ยลองให้รู้ เดี๋ยวหาว่าเอ้ยไม่ไม่ลองจริงหรือเปล่าวนๆนิดๆน่ะ เอาให้ไกลเลย โอ้โหสุดยอด ยิ่งขับยิ่งหลงรัก นะครับอินโนวาใหญ่ถูกดี ถึงแวว นี่ครับร้านเราตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมทางออกสาม ใครสนใจนะครับทักแชทข้อความมาได้ ห้าแสนเก้าพันบาทนะครับสนใจทักแชทข้อความมาได้นะครับก็อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ